คุณคิดว่าคุณเป็นตัวจริงสายไหน สายฮา สายปาร์ตี้ สายกิน หรือว่าเป็นสายหวาน แต่ไม่ว่าสายไหนก็เอาอยู่ด้วยยาสีฟันดอกบัวคู่ สูตรเกลือสมุนไพรไม่ว่าจะเป็นปกป้องสายดื่มจากคราบเหลือง ดูแลสายหวานจากฟันผุ take care สายกินจากกลิ่นปาก ด้วยยาสีฟันดอกบัวคู่ สูตรเกลือสมุนไพรที่มีผลงานวิจัยรับรองว่าช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุหนึ่งของปัญหาสุขภาพเหงือกหรือโรคปริทันต์ได้จริง โดยใช้ควบคู่กับการรักษาจากทันตแพทย์ กลิ่นมีความหอมละมุนและผ่อนคลาย รสชาติกลมกล่อม ไม่เฝื่อน ไม่แสบปาก ใช้ได้ทุกวัน ใช้ได้ทุกคน ราคาไม่แพง ยิ่งใช้สุขภาพเหงือกและฟันยิ่งดี เอาอยู่จบทุกปัญหาในหลอดเดียว ไม่ว่าจะเป็นสายไหนก็เอาอยู่ อย่าลืมไปหาซื้อแล้วกดติดตามร้านค้าของดอกบัวคู่ทุกช่องทางไว้ด้วยนะจ๊ะ